อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมที่ดัด นะครับ แล้วก็ มีฐานแล้วก็เอาไว้ ยึด ตัวใบตีนะครับ อันนี้ที่เราเตรียมมานะครับ อันนี้คือฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอตัวล็อกกระบอก จะเอามาใส่อย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นข้อเหวี่ยง แล้วก็ตัวใส่เข็มนะครับ เราก็เอามายึดกันอย่างนี้นะ เจาะรูแล้ว ก็ยึดกัน แล้วก็ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตลงไป อันนี้มีคน request นานแล้ว ไม่ได้ทำสักทีไม่มีเวลานะครับ เคยทำตั้งแต่ 6 ปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลย แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับผม ล็อกให้มันแน่นนะครับ แล้วค่อยดัดขึ้นมานะครับ มีคนอยากรู้มากว่าวิธีการทำไงทำอย่างนี้ครับ วันนี้ก็เลยมา ประกอบให้ดู ตัดอลูมิเนียมประมาณเท่าไหร่ 2 เซน ประมาณนี้ 2 เซนครึ่งกว้างนะ ยาวก็แล้วแต่ ผมก็ไม่ได้กะหรอกผมไม่ได้วัดหรอกผมกะเอา แล้วไขน็อตยึดนะครับ แล้วก็ดัด นะ ดัดให้มันได้องศาของมันนะครับ แล้วก็ดูว่ามันได้ยัง ให้รูมันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ รูน็อตข้างบน นะ แล้วก็ดัดให้มันเข้า ให้มันได้นะครับ ให้มันตรง นะ อันนี้คือ เตรียมของไว้ตั้งนานละ แล้วก็มาประกอบ เจาะรูประกอบ อันนี้คือ แบบบ้านๆเลยนะ คนก็ไม่มีเลยนะ หาอลูมิเนียมหรือพลาสติก หรือไม้ก็ได้ ทำฐานทำอะไรเงี้ย อันนี้ผมใช้ไม้ เอาไว้ล็อกตัวกระบอกนะครับ พอดีตามหลักมันต้องดัดอลูมิเนียมเนี่ยเป็น2ชั้นแล้วก็เจาะรู แล้วก็น็อตล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมอลูมิเนียมผมมันสั้นไป ผมก็เลยไม่เอา เลยทำอย่างนี้ดีกว่า ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่มัน จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ค่อยมาเก็บรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้เป็นคลิปประกอบเฉยๆเนาะ เราก็เอามอเตอร์มา มอเตอร์รถบังคับ หรือมอเตอร์อะไรก็ได้ที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย แล้วมาดูข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยงทำไง เฟืองเนี่ยครับ แล้วก็เอาพวกเหล็กหรือเข็มน้อยๆเนี่ยนะ มาเจาะรูใส่เข้าไปให้มันเป็นแบบเยื้องๆกันนิดนึงอะไรเงี้ย ให้มันมีแบบ เป็นข้อเหวี่ยงเนาะ นี่นะครับ ให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะ ประมาณนี้ นะครับ เอาแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องยุ่งยากเนาะ โอเค เราก็ วางทาบดูนะครับ แล้วก็เอานี้ มาทาบดู เพื่อที่จะเอาพลาสติกอ่อนๆเนี่ย เอามาใส่ ไอ้ตรงให้มันยึด กับโครงออกมาอย่างนี้ โอเค แล้วก็ดู นะครับ อันนี้ก็ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แล้วก็พอตัดพลาสติกให้เป็นแผ่นบางๆได้แล้วนะ ก็ยึดกับไอ้ตัวที่ใส่เข็มหรือตัวไอ้เนี่ย ตัว เรียกตัวอะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอก ตัวโยกอะไรเงี้ยนะ ยึดเข้าไป นี่คืองานยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ไป ล็อกน็อตนะครับ หาองศามัน ให้ตรงๆ แย่ ให้มันอยู่กลางๆรูนะครับ ประมาณนี้ นะครับ จัดเข้าไป อันนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ให้มันโยกได้อย่างนี้เนาะ นี่แล้วข้อเหวี่ยงนะครับที่เราเจาะรูเราก็ใส่ไปอย่างนี้เลย ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอามอเตอร์เนี่ยมาวางอีกทีหนึ่ง มาใส่อย่างนี้เลยมอเตอร์ มาใส่ไอ้ตรงที่เราเจาะรูข้อเหวี่ยงไว้นะครับ ใส่เข้าไป เนาะ ไอการยึดมอเตอร์เนี่ยผมจะใช้เป็นผ้าเทปนะครับผ้าเทปพันไปก่อนนะครับ ถ้าเราใช้กาวหรืออะไรเงี้ยมันไม่อยู่ มันอยู่ครับแต่ว่า มันร้อน จากนั้นเราก็โยกดูนะครับว่ามันได้ไหมว่ามันฝืดมันหลวมไหมแต่ลำดับต้องเอาพวกจระบีมา ใส่เพื่อไม่ให้มัน เกิดการสีกันมากนะครับแต่เงี้ยมันก็สีเหลือเหล็กเนาะ มันไม่ใช่ลูกปืนนะครับ นี่ผมก็เอาผ้าเทปมาพันละ เสริมหาไอ้พลาสติกอะไรที่มันหนาๆหน่อยเสริมขึ้นไปนิดนึง วางให้มอเตอร์มันสูงขึ้นนะครับ โอเค นี่เลย เดี๋ยวเรามา test ไฟนะครับ ผมใช้ไฟ 9 โวลต์นะครับ หม้อแปลงปรับได้นะครับ ผมปรับ 9 โวลต์ ฟังเสียงกันเลยครับ เสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มันก็จะดีนะครับ แต่ต้องเอายางใส่นะครับ เพื่อไม่ให้ข้อเหวี่ยงมัน
ต้องมียางรัด
หลุดนะครับ ผมก็ไปหายางใส่แล้ว เอายางรัดไว้ไม่ให้มันหลุดนะครับ ประมาณนี้เนาะ มันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมาก แต่เพียงแค่ว่า ความ ประดิษฐ์ประดอยเรามันมีมากน้อยแค่ไหน อยากมีอะไรก็ใส่ๆไป มันสักได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมรับรองว่าสักได้ครับ เพราะผมเคยทำแล้วไปสักกับเพื่อน เดี๋ยวจะมีคลิป ทำเสร็จแบบจริงๆจังเลยนะ อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวหาซื้อกระบอกกับเข็ม มาลองสักคนจริงๆเลย แต่ตอนนี้ยังไม่มีงบครับ เอาแค่ตัวเครื่องไปก่อนเนาะ
ไม่ค่อยควรเท่าไหร่ เนี่ย นะ มันจะดี
เดี๋ยวต้องไปเจียนุ่งเจียน็อตไอ้ที่โผล่ออกมาเนี่ยครับ
เดี๋ยวเก็บรายละเอียด ตรงนี้
ให้มัน ออกไปหมดเนี่ยนะครับ ให้มันเรียบไปเลย นะครับ
เก็บรายละเอียด
เหลือระบบไฟอย่างเดียวครับ มันไม่ได้เดินครับ เหลือระบบไอ้ตูดเสียบนะครับ
เคลียร์ดิ
ตูดเสียบกับสายเสียบนะครับ
เคลียร์
ผมจะใช้เป็นสาย ตูดเสียบแบบ MP3 นะครับ ไอ้ที่เสียบหูฟังนั่นแหละ มันมีตูดอยู่
เสร็จตอนไหนวะเนี่ย
เอานั้นมาเสียบแล้วกันเนาะ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว มาดูกันใหม่
พอแค่นี้